สังเกตคนให้เป็นก่อนเปิดใจ คนบางประเภท เราไม่ต้องรอให้เขาพูด แค่ดูพฤติกรรมก็รู้ใจได้ไม่ยาก หนึ่ง คนที่หมกมุ่นแต่เรื่องกาม มักขาดวินัยทางใจ และตัดสินใจด้วยความอยากมากกว่าเหตุผล สอง คนพูดน้อยไม่ใช่ไม่มีความคิด แต่คนที่ลงมือเงียบๆ มักเด็ดขาดกว่าคนพูดเก่งเสมอ สาม คนพูดเสียงดัง ชอบโอ้อวด มักเก็บความลับไม่อยู่ และรู้จริงน้อยกว่าที่พูด สี่ คนนินทา ชีวิตมักเต็มไปด้วยปัญหา เพราะใช้พลังไปกับเรื่องของคนอื่น ห้า คนที่บ่นว่าตัวเองลำบากตลอดเวลา มักแก้ชีวิต เพราะเคยชินกับการโทษโชคชะตา หก คนยิ้มเก่ง ใจดีเกินเหตุ บางครั้งไม่ได้อ่อนโยน แต่กำลังคำนวณผลประโยชน์อยู่เงียบๆ เจ็ด คนที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนดี มักต้องการคำยอมรับมากกว่าทำดีจริง แปด คนที่รีบร้อนทุกฝีก้าว มักถูกอารมณ์นำทาง แต่คนที่เดินช้ามองไกล มักคิดลึกกว่าใคร เก้า คนที่ไม่ค่อยเล่าเรื่องตัวเอง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไร แต่เพราะเขาอ่านคนออก และเลือกจะพูดกับคนที่ควรพูดเท่านั้น สรุปง่ายๆ คนที่ดูธรรมดาอาจลึกที่สุด และคนที่ดูดีเกินไป อาจต้องระวังมากที่สุด